โอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่ของเฮาแล้วเนาะเอ้ยเห็นความสุขพ่อลูก เบิ่งรอยยิ้มพ่อเพิ่น <laughs> ดูสีหน้านะคะเออ กับความสุข กับรอยยิ้มละมุนละไม โอ้ยพ่อลูกเอ้ยนะ ความเสียดายของ FC แม่ๆหลายๆคนนะคำว่าครอบครัวนี้เนาะเอาแท้ๆถ้าเว้าถึงความรู้สึกและหัวใจยายจ๋าก็เสียดายล่ะเนาะอืมเนาะอือ เออ ในเขานะคะเพราะลูกๆนี่ก็เอาเลยว่าหน้าตาเพิ่นก็ได้ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะงามก็คืองามอ่ะแม่พิมพ์เพิ่นดีทั้งคู่นะคะ ในความสุขยามเพิ่นอยู่เบิงดีนะอืม แต่วันนี้เป็นไปบ่ได้ในสิ่งที่หลาย ๆ คนบอกว่าคุณยังหวังอยู่ได้ยายจ๋าแอบหวังนะคะ โอ้ยต่างคนต่างไปไกลแล้วในจุดตรงนั้นยายจ๋าเข้าใจนะคะมันก็เสียดายได้แค่เสียดายเนาะเออ คือกันท่าน่ะ แต่ว่าถ้า เป็นไปได้ในความสุขสั่งเสีย นะ เออ ต่างคนเวลาว่างเนาะเลิกหยุดยกแควะใส่กัน แล้วก็ซอยกันเลี้ยงนะคะ มาอยู่กับพ่อก็มีความสุขย่ำไปอยู่กับแม่ก็มีความสุขป้าเพิ่นก็เลี้ยงมาแต่เกิดก็มีความสุขเด็กน้อยเนาะเติมความสุขซอยกัน ให้เป็นรอยยิ้มแบบเนี้ยสดชื่นแล้ว เออ ชีวิตนะทุกข์ยากกับการหาเงินหาทองอ่ะแล้วแต่ผู้ใดสิไปทางใดนะคะสำหรับยายจ๋าก็ยังจดจ่อว่า นับจากวันนี้ นับจากวันนี้ต่อไปก็ขอให้เห็นเนาะภาพความสุขยามว่างพ่อกับลูก ภาพความสุขยามว่าง แม่กับลูก ก็แค่นั้นเนี่ย เพราะว่าความสุขสุดท้ายแล้ว ถ้าซอยกันดีๆ ก็คือนี่ นะเออ หัวใจ นะ รู้ดิโอ้ยแต่ว่าพอเฮาเนาะเวลาอยู่กับลูกน้อยยามเพิ่นอยู่กับลูกนี่บอกเลยทุกท่วงทาที่ดูแลลูกเต้านี่ว้ายปลื้มปิติแท้ผู้ชายคนนี้นะคะบอกเลยว่าผู้ชายหากการดูแลลูกละเอียดละออนได้ขนาดเนี่ยยากเนาะฝรั่งค่อยถึงแม้จะซอยเลี้ยงลูกอะอาบน้ำอาบทาก็บ่เอาเด้ออืมป้อนข้าวนี่ก็บ่ได้ยุ่งเพราะเฮาก็บ่ให้เขายุ่งเนาะแต่นี่โอ้ยดูความละมุนดูความรักของเขานะคะทำให้เขาให้เราปลาบปลื้มปิติอาบน้ำอาบทาเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวนะคะ อืมทำได้ดีกว่าผู้หญิงหลายๆคนด้วยซ้ำนะคะนี่คือความประทับใจตั้งแต่ลูกเกิดมาเนาะในหัวใจที่เราเห็นอืมและก็อยากเห็นตลอดนะคะยิ่งเขามาอยู่นำกันนี่โอ้ย นะคะ เนาะ ก็แค่นี้แหละชีวิตจะมาหวัง อย่างที่เราหวังน่ะมันเป็นไปบ่ได้ดอกกำหนดใครบ่ได้ก็ขอแค่เห็นแค่นี้ เฮาก็จงมีความสุขกันไปพอคอมเมนต์ก็แตกละแหงเนาะเห็นรอยยิ้มเสียดายถ้าอยู่ครบสี่คนมันก็ นะก็คือครอบครัวของเขาแหละเนาะชีวิตบ่มีผู้ใด perfect พี่น้องขานะบ่มีผู้ใดเพียบพร้อมแต่ความสุขนั่นก็เสริมเติมให้กันได้ เนาะในมุมของ พ่อและแม่นะคะถึงแม้จะบ่ได้อยู่จังหวะเดียวกัน ก็ถือว่าเขาก็เสริมเติมให้กับลูกๆได้พี่น้องคะ วันแล้วก็ไปจ้าเบิ่งแล้วก็ยิ้มนำเนาะมื้อนี้ก็วันที่เก้าละสิบอีกมื้ออื่นมื้อหือวันที่สิบเอ็ดก็สิไปส่งคืนป้ายาโสแล้วพี่น้อง คอยเบิ่งตอนลูกสิแยกกันเด้อทีเนี้ยอืมบอกเลยว่าอ่าตอนน้องวิน มาหาแม่ ยามแยกกับน้ำตาไหลค่อยนี่จุกในใจทุกเทีย อีหลี